ผมชอบอ่านหนังสือในห้องสมุดของมหาลัยช่วงดึกครับ แต่มีอยู่มุมหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปนั่ง เก้าอี้ตัวสุดท้ายริมผนัง คืนนั้นผมดันไปนั่งที่ตรงนั้น แล้วผมถึงรู้ว่าทำไมทุกคนถึงหลีกเลี่ยง เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณพีทครับ เรียนอยู่ปี 3 ของมหาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ชอบอ่านหนังสือในห้องสมุดช่วงดึกๆ เพราะมันเงียบและมีสมาธิ ที่ห้องสมุดของมหาลัยเปิดถึงเที่ยงคืนครับ ชั้นบนเป็นโซนอ่านหนังสือเดี่ยว มีโต๊ะยาวติดผนัง แต่มีมุมหนึ่งที่โต๊ะสุดท้าย ที่คุณพีทสงสัยเป็นอย่างมากว่าทำไมไม่เคยเห็นใครไปนั่งที่ตัวนั้นเลย แม้ในช่วงสอบที่มีที่นั่งแบบเต็มทุกที่ แต่ตรงนั้นก็ยังเว้นว่างเสมอ วันหนึ่งครับ เป็นช่วงสอบกลางภาค คุณพีทหลังเลิกเรียนเย็นครับ เลยตรงไปที่ห้องสมุด คืนนั้นคนเยอะแบบเยอะสุดๆครับ จนเหลือที่นั่งแค่เก้าอี้ตัวนั้นตัวเดียว ในตอนแรกคุณพีทก็ลังเลครับ แต่ก็แค่เก้าอี้ครับ ไปนั่งเถอะแล้วก็อ่านหนังสือ โต๊ะนั้นมันติดกับหน้าต่างบานใหญ่ที่มองออกไปจะเห็นอาคารโรงเรียนเก่า ข้างๆมีเก้าอี้ตัวหนึ่งหันเข้ามาหาทางคุณพีทครับ เหมือนกับว่าวางเอาไว้คู่กัน แม้ว่าคุณพีทจะนั่งอยู่เพียงคนเดียว แต่ทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างครับ จ้องที่ตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณพีทหลังจากที่อ่านหนังสือไปได้สักระยะหนึ่ง ได้ยินเสียงเก้าอี้ขยับเองได้ครับในฝั่งตรงข้าม เหมือนมีคนมานั่งครับ แต่พอเงยหน้าขึ้นกลับไม่เจอใคร คุณพีทก็พยายามที่จะไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ อ่านหนังสือต่อไปครับ และก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆครับ จากตรงเก้าอี้นั้นด้วย ฟังแทบไม่ออกเลยฮะ ภาษาอะไรก็ไม่ทราบ แต่คล้ายเสียงคนแก่มาก คุณพีทก็หัวใจเต้นอย่างแรงครับ และหันไปมองที คราวนี้ทำไมเหมือนรู้สึกว่าเจอเงาดำๆครับ ลางๆ นั่งอยู่จริงๆ หัวก้มต่ำ วางมือบนโต๊ะนิ่งสนิท คุณพีทเรียกเก็บของครับ และย้ายไปโต๊ะอื่นโดยทันที แต่ยังเห็นจากหางตาว่าเงานั้นยังหันมองตามเรื่อยๆครับ ตอนเก็บหนังสือส่งคืน พนักงานบรรดารักษ์ก็ถามว่าทำไมถึงไปนั่งที่โต๊ะมุมนั้นล่ะ คุณพีทก็เลยบอกว่าใช่ครับ พอดีว่าเก้าอี้มันเต็มทุกตัว ผมไม่มีทางเลือก เลยต้องไปนั่ง บรรดารักษ์ก็เลยเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงชอบนั่งอ่านหนังสือตอนดึกๆที่โต๊ะนั้นแหละ วันหนึ่ง เธอเกิดหัวใจวายแบบเฉียบพลัน เธอนั่งก้มหน้าตายคาโต๊ะตรงนั้นเลย ตั้งแต่นั้นมาทุกคนหากนั่งในเก้าอี้ตรงนั้นเนี่ยจะเห็นเงาในฝั่งตรงข้ามเสมอ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับ คุณพีทก็เลยไม่กล้าที่จะไปนั่งโต๊ะนั้นอีกเลย เพราะเพิ่งรู้ว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้อยู่ด้วยในห้องสมุดที่มีคนตายคาที่ระหว่างที่อ่านหนังสืออยู่นั่นเองครับ และบางทีที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ก็ยังสามารถรู้สึกได้ว่าเหมือนมีใครบางคนครับจ้องมองอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณล่ะครับ เคยเป็นบ้างไหม เวลาอ่านหนังสืออยู่เงียบๆแล้วได้ยินบางสิ่งบางอย่าง ที่ตัวเองคิดว่าอาจจะเป็นเสียงหลอนก็ได้ แต่ไม่แน่ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ